อ้าวกลับมาพ้อกันอีกคลิปเนาะครับเนาะ วันนี้สิมารีวิวงานลูกค้านะครับเด้อของลูกค้า เพิ่งเสร็จเมื่อวานนะครับมื้อนี้ว่าจะไป test จะไป test แปดมิลให้เพิ่นลองเบิ่งแต่ว่าโมไซค์ยางรั่วครับทางเขาหน้าก็ขาดน้ำท่วม ไปบ่ได้ครับผม เพราะว่าลมผมก็เติมไว้แล้วตัวนี้ประมาณอยู่ สามพัน นาะครับเนาะ ผมก็จะยิงออกให้มันเหลืออยู่ประมาณ สองพัน นาะครับเพราะว่ามันจะปลอดภัยต่อการส่ง นี่ครับ มีลมครับในนี่เป็นแปดมิลเนาะครับเนาะ ส่วนคันสิติดกล้องอ่ะไปซื้อแหวนนะครับเด้อแหวนจับรางมารัดลำกล้องสองตัวตัวละสี่สิบบาทนะครับใน Lazada มันจะมาตรฐานมันจะตรงกว่ากันมันจะปรับองศามันได้ครับ คันผมเชื่อมติดน่ะ ผมย้านมันเบี้ยว ย้านเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะครับเนาะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นชุดหลอดนะครับเนาะ พร้อมใส่แหละมันมีแต่เหล้าเท่านั้นแหละครับ อืม ส่วนซับก็อยู่สองสองเส้นเนาะครับเนาะสองเส้นครึ่ง ถ้าสปริงมันแข็งก็ไปตัดเอาเด้อครับเด้อเพราะว่าผมใส่เบิร์ดเส้นและสปริงผมบ่ได้ตัดไปตัดออกประมาณจักเส้นหนึ่งครับ ตัวนี้เอาไปต่อยอดก็ได้ครับนี่ไปใส่โหลดได้ครับผมแต่ว่าต้องไป เจาะ รูยึดโหลดนะครับสองตัว น็อตเบอร์เบอร์หกกับเบอร์แปดนะครับเนาะ ใส่นี่ มันจะพอดีครับใส่ได้ครับโหลดทุกค่ายแต่ต้องไปเจาะรูตาบเกี่ยวใหม่ นี่เป็นงานของลูกค้านะครับเนาะส่วนสุดที่แล้วก็ส่งไปแล้วครับ นี่ครับเบิ่ง ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ นี่ครับ ตัวนี้แปดมิลนะครับเนาะ โอเคครับส่วนใครยังสนใจอยู่ก็ลองทักเข้ามาใน ไลน์ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปเนาะครับเนาะ ราคาพิเศษแน่นอนครับผม